ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่นะครับ ที่ดักแมลงวันสีทองครับ เข้าไปหลายตัวเลยนะครับนี่ครับ เขาบอกว่ามันจะไม่ออกทางรูเดิมนะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยครับ อยู่ข้างบน พอดีตรงนี้มา ต่อยนะครับ ต่อยตัว เอ่อเนี่ยครับ บวบ บวบ ต่อยเน่าเลยครับ ก็เลยลองทำตาม YouTube ดู ซึ่ง ผลปรากฏว่า มันใช้ได้จริงครับ สิ่งที่ ต้องใช้นะครับ ก็มีขวด ขวดใหญ่ครับ ขวดน้ำ ขวดน้ำอัดลมอะไรก็ได้ครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ รูนี่เจาะจาก เกิดจากการใช้ตะปูหนึ่งนิ้วครับ แล้วก็คีมจับ ลนไฟนะครับ จุดเทียนแล้วลนไฟ ลนให้ร้อนแล้วก็เจาะไว้ครับ เจาะสามรอบอะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนี่ครับ หมดตี้ครับ หมดตี้ เจาะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำ ใส่น้ำเพื่อให้ถ่วงขวดครับ คือ ตัวแมลงวันสีทองติดไม่ติดไม่ได้เกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำใส่ไปเพื่อให้ถ่วงขวดไม่ให้ปลิวไปปลิวมานะครับ เสร็จแล้วก็ ไปเด็ดกะเพราครับนี่ครับกะเพรา ไปเด็ดกะเพราหลายยอดนะครับ มาขยี้ ขยี้ไม่ได้ขยี้เละครับ ขยี้ให้มันเกิดกลิ่น เกิดขยี้หมาดๆนะครับ แล้วก็ใส่เลยใส่เข้าไป จัดจัดจัดเข้าไป ปริมาณหนึ่ง เนี่ยครับ ประมาณเนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาขวดเชือกผูก แล้วก็มัด เสร็จแล้วก็มาแขวนเลยครับเนี่ยครับ เรียบร้อยครับ นี่นี่ยังไม่เข้าครับตัวนี้ ไปดิ ไปเข้าดิ ครับ เข้าเกือบเยอะครับนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันจะออกไหม เขาบอกไม่ออก มันต้องไม่ออกนะครับ <laughs> วิธีการกำจัดก็เอาไปแช่น้ำครับ มีแค่นี้ครับ เนี่ยครับ ใช้ได้จริงครับ อันนี้ทดลองทำหนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้มะม่วงอะไรก็เริ่มออกลูกแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องทำเพิ่มนะครับ นี่ครับ เนี่ยบินบินอยู่ไม่รู้ว่าน่าจะใช่ครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นครับ นี่ครับบิน ไปไหนแล้ว โอเคครับ ก็วิธีการทำก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆเอาไปทำได้นะครับ เราก็ดูจาก YouTube แล้วก็มาทำนะครับ โอเคครับ